นี่ก็ได้อะตัวนี้นะครับผมจาก 1,350 บาทลดเหลือ 945 บาทนี่ ลดถูกจริงๆไม่ถึงพันก็ดูแลหน้าของคุณได้นั่นเองครับผม skin หลักร้อยแต่หน้าหลักล้านเคยได้ยินคำนี้ป่ะ
โอ้ โอ้
นะฮะต่อมา retinol นะครับผมตัวนี้ใหม่ล่าสุดของเราครับผมจาก 1,250 บาทครับลดเหลือ 999 บาทเย้ เลขสวยนะครับแถมด้วยแถมโฟมได้ด้วยคุณอันเนี้ยซื้อไปอ่ะเอาจริงๆซื้อนี้ปั๊บ999 บาทได้โฟมตัวนี้ด้วยถูกดีจริงล้างหน้าเสร็จปั๊บด้วยตัวนี้ซื้อตัวนี้999 บาทคุณได้ไปเลยคู่นี้จ้า
อ่า
ของดีจริงๆนะฮะและนอกจากนั้นใช้ตัวนี้แล้วอย่าลืมมาซื้ออีก2ตัวนะครับโอ้ปวดหลังว่ะอยากหาหมอ
แล้วตัวนี้ครับผมช่วยครับ
อ่ะ
โอเคครับ
เด็กๆช่วยขายของไป
อ่ะเราต้องซื้อตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ด้วย
อย่างนี้ดิ
yeah
ไป
พูดง่ายๆคือ ดีทั้งหมดคนละแบบกันก็อยากให้ทุกคนซื้อให้หมดเลยนะฮะ
ถ้าหน้าแห้ง
ใช่เมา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 
ถ้าหน้าแห้งใช้ตัวนี้
ตัวนี้แบบเร่งด่วนครับ reboot แบบจุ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 บเลยฮะ ส่วนนี้สำหรับเรื่องสิวสำหรับวัยรุ่นช่วงแบบวัยรุ่นเลยฮะต้องตัวนี้สำหรับสิวทุกประเภทเลยฮะ
วัยรุ่น ทุกประเภทแล้วตอนปลายได้ไหมวัยรุ่นตอนปลาย
ถ้ามีสิวก็ใช้ได้ครับ
มีสิวก็ใช้ได้เห็นราคาแล้วอยากจะเอาหน้าถูกับพื้นต้องสกปรกเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากใช้ใช่ไหมอ่ะ โอ้ย
เกลียดป่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่มีสิวก็อยากใช้ก็ใช้ได้นะฮะจริงก็ช่วยบำรุง
ใต้ตาดำมันรู้สึกใต้ตาดำเหมือนอยากจะเติมน้ำต้องตัวไหนนะ
ตัวนี้นะต้องเป็นตัวนี้เลย
ตัวนี้
เออ
นี่
ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้
เติมน้ำเข้าไป
เติมน้ำแล้วเติมน้ำกับสิว
เติมน้ำเข้าไป
ยิ้มให้แม่ซื้อได้แล้วตัวนี้เพราะว่าไม่หลับไม่นอนนะเปิดสเปซ
ใช่ช่วงนี้นอนดึกมากๆแล้วเดี๋ยว
ใช่
หลังจากพรุ่งนี้ไปก็เริ่มนอนดึกกันเพราะมีถ่ายแอบ spoil เล็กๆว่ามีบอกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอโอเค
ความลับความลับ
มีคนชวนไปไหนสักที่ฮะแล้วเดี๋ยวอยากให้ทุกคนรอติดตามกันเลยฮะ
แล้วรู้เหรอจะพาไปไหน
เอ้า ก็บอกเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอก็จะรู้ได้ไงก็รอลุ้นอยู่เหมือนกัน
ตัวไหนไปต้องพกตัวไหนไป
ถ้าไปต่างจังหวัดแล้วผมคิดว่าต้องพกเป็นคู่เลยฮะ
อ่ะพก
เป็นคู่
ทั้งสามตัวเลย
ทั้งสามตัว
อ่ะพวกเราไปด้วย
ไปอยู่แล้วเราไปอยู่แล้ว
ไอ้ หยุดหยุดหยุดใจเย็นใจเย็น
เออ
ใจเย็นใจเย็น เล่านิทานดีกว่าเล่านิทานไงถือว่าเป็นเล่านิทานเหรอ
เลยว่าวงแหวนเป็นยังไงต้องทำยังไง
โอบล้อมมันโอบล้อมเป็นยังไงนะโอบล้อมแบบ
จริงไม่เคยทำเลย
ต้องแบบนี้
เฮ้ย
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าวงแหวนวงแหวน
วงแหวนมันจะโอบรัดแน่นๆไหมเนาะ กำไรกำไรคืนกำไรสู่ประชาชน
ไม่ทันแล้ว โอ้ยหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
เอ้ยหายใจไม่ออกเลยเหรอมันแน่นจนหายใจไม่ออกคุณเฮ้ย
หัวใจเต้นแรงเกินไปฮะ
เอ้ย มันได้ยินเสียงหัวใจกันเลยเหรอเนี่ยตายแล้วโว้ยตายแล้วโว้ย
โอ้ยอยู่ใกล้ชิด
ออกจากที่นี่แล้วครับ
โอ้ย ปิดรายการก่อน
อ๋อทำงานก่อนทำงานก่อนทำงานก่อน
มาปิดก่อน คือเดี๋ยวกัน
กูเขินว่ะกูชอบ แล้วกูก็โสดอะแล้วคนโสดมา7-8 ปีอะเนาะ
แถมมาทำอะไร
เอาไหม เอาไหมล่ะอยากได้ปะ
ก็ต้องถามก่อนว่าแถมเอามาทำอะไร
ก็เอาใจให้ไง
ไม่แต่ถ้าเกิดแถมแล้วแบบมาทาให้ทุกคืนเลยก็เอา
โอเค
เออ
โอเค
โอ้ยโอ้โห
บอกรักโดยไม่มีคำว่ารักจะทำไง
อ่ะทำไง
อย่างนี้ได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 